สุขสันต์วันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกคน ขอให้มีความสุข ความรู้สึกดีๆ มีให้ทุกวัน Happy Wednesday วันนี้อัปเดตการซื้อขายหุ้นเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดัชนีเซ็ตปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปดจุดสี่สี่ จุด ปิดติดลบไป สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุด ติดลบ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ สถาบันกับนักลงทุนต่างประเทศพากันขายนะครับ ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์กับนักลงทุนรายย่อยในประเทศพากันซื้อ ข้อสังเกตถ้าสถาบันกับนักลงทุนต่างชาติขาย เซ็ตจะร่วง ถึงแม้รายย่อยจะซื้อเยอะ โบรกเกอร์จะซื้อก็ตาม แต่ถ้าต่างชาติพากันขายแล้วแล้วก็เซ็ตมักจะร่วง ตลาดในต่างประเทศนะครับ สหรัฐอเมริกากับยุโรป ปิดตัวแดง ส่วนในเอเชียที่มีปิดเป็นตัวเขียวก็มีญี่ปุ่นกับสิงคโปร์ ฮ่องกง จีน ไทย ปิดเป็นสีแดงด้วย ยังไงเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่เซ็ตปิดไปเมื่อวานแบบเนี้ยก็เหมือนว่าเซ็ตจะเลือกทางลง กราฟเซ็ตก็หัวปักลงมานิดนึงแล้วนะครับ ยังไงการเทรดในสภาพตลาดแบบนี้ก็ควรระมัดระวัง วันนี้มาส่องหุ้นบริษัทตงฮั้วกันต่อ เอาภาพขยายใหญ่มาให้ดูนะครับ ราคาหุ้นจะไปทางไหนน้อวันนี้ ย้อนไปเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทตงฮั้วหุ้น TH ทำ ceiling ขึ้นมานะครับ มาหยุดพักสองวันด้วยแท่งแดง แท่งต่อมาก็เป็นอีกหนึ่ง ceiling แนวต้านที่คาดเดาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า แล้วก็ด่านหินอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก ceiling ที่สองนี้ทะลุแนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบสี่ กับ หนึ่งบาทสามสิบหก ไปเรียบร้อย หุ้นปิดที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ ส่วนภาพในปัจจุบัน จากราคา หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ พักตัว สอง วันนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยแท่งเขียวแท่งนี้ แล้วก็พักตัวอีก สอง วัน ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า แนวต้านที่ให้ไว้เดิมก็คือ หนึ่งบาทห้าสิบ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ ราคาหุ้นถอยลงมา หนึ่ง ช่อง ดูตามแพทเทิร์นแล้ว ราคาหุ้นยังพักตัวอยู่ในโซนบน จาก ceiling ที่หนึ่ง พักตัว สอง วัน ceiling ที่สอง พักตัวอีก สอง วัน ส่วนแท่งเขียวแท่งนี้ทำ ceiling ไม่ได้แน่ เพราะว่าต้องใช้ทุนเยอะ แล้วก็ต้องมีหุ้นอยู่ในมือจำนวนมาก Market Maker ทำงานต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ รวมจากแท่งนี้จนถึงแท่งปัจจุบันก็ เก้า วันแล้ว วันนี้จะเป็นวันที่ สิบ ถ้าดูตามนี้ วันนี้น่าจะปิดเขียว ขึ้นหนึ่งพักสองขึ้นหนึ่งพักสองขึ้นหนึ่งพักสองเดาเล่นๆว่าวันนี้ปิดเขียวแน่ ก็ไม่มีทฤษฎีใด หรือคำทำนายตาม Technical Analysis จะแม่นยำเสมอไป ก็ขึ้นอยู่กับ Market Maker จะพิจารณาเป็นอย่างไร รวมทั้งสภาพตลาดในวันนี้ด้วย การเทรดเก็งกำไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะตลาดที่มีแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย เทขายต่อเนื่องมา สอง วันแล้ว วันนี้ถ้ายังเทขายอยู่ ราคาก็อาจจะกลับลงมา พักตัวเป็นแท่งแดงก็ได้ อะไรก็ไม่แน่นอนครับ ก็เลยมาอัปเดตราคาหุ้น TH หุ้น TH ก็ติด Cash Balance ที สอง เมื่อวานป๋าเนตรก็เก็บหุ้นมาพอสมควรขายไปบ้างตามทาง เหลือเท่านี้แหละครับ ก็รอลุ้นกันต่อไป เทรดเก็งกำไร ต้นทุนอยู่ที่บาท สามสิบสอง สบายใจได้ ถ้าหุ้นจะร่วงจากหนึ่งบาทสามสิบเก้า ลงมาก็ซื้อเพิ่มครับ แต่ถ้าจะลงทุนในระยะยาวเนี่ย หุ้นตงฮั้วก็ไม่มีปันผล แล้วก็เป็น holding company ถึงแม้ธุรกิจจะดี แต่ว่าเล่นระยะยาวไม่ได้ ก็เอาข้อมูลมาเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้ทำการบ้านต่อไปถ้าเกิดอยากจะเทรดหุ้น TH นะครับ แต่ว่าในวันนี้มีหุ้นหลายตัวเลือกเล่นได้เยอะเลย ตลาดหุ้นส่วนใหญ่แดงนะครับ การเทรดก็ขอให้ระมัดระวัง สุขสันต์วันพุธ วันพุธสวัสดี Happy Wednesday ขอให้เป็นวันที่ดี มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ